วันเดียวไม่ลงล็อกเซ็งคุยอะ
โหไหนเล่นปืนเวอร์
ไอ้เหี้ย ร้อง
เออเล่นปืน
ลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำอะไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอะมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเหรอไอ้เหี้ย
โหไหนเล่นปืนวะกูเจอละ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่พอใจมึงก็เลยมึงเป็นเหี้ยเลยมึงไอ้เด็กกับแม่หน้าเหี้ยหน้าอ้วนหน้าตามหน้าตามหีหมาหน้ามึงเด็กกับแม่มึงเด็กหีแม่มึงใครเด็กกระจอกไอ้เด็กจอกเด็กเหี้ยมึงบ่นคนเลยมึงไอ้เด็กเหี้ยฮะไอ้เด็กเหี้ยมึงเป็นแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงไงยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงไงยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงที่ว่าสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงมันกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้สัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไอ้พวกหัวเกรียนไอ้หัวแม่งจิ้มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอ้สัตว์เขาเปิดให้ซ้อมไม่ใช่มันเลื้อนแล้วกูจะบอกกับไอ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นพ่อแม่มึงกระแดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากเหม็นไปตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เข้าไว้ซะรวยหาทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่น boxing ควยไรไอ้สัตว์เสียงมึงอะสัตว์อย่างทนกระหายแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงไงยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงไงยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึง
นี่ไง นี่ไงเฮียโลนตาเล่นปืนไง โลนตาเล่นปืนไง นี่ไง มาเดี๋ยวกูมา คืนนี่ ใจเย็นใจเย็น มาช่วยมาช่วยมาช่วย มาช่วย ไปตีหัวมัน สวยสวยสวย ไหนเวอร์มาชนะเวอร์ ไอ้เฮียบักปืนไม่นอนทำงานได้ ไอ้เป็ดอะไม่มีตังค์ใส่กูเลยว่ะ เย่แล้วขี้แค้นจะเอากูด้วยดิ มึงตามมานี่ดิ ไหนเฮียโล้นไหนมันฟรีมายังตังค์วะกูเจอแล้ว ใช่เหรอเฮีย
คือมึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้เป็นคนนู้นคนนี้ลำได้แล้วไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอะไอ้สัตว์ไปพยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเหี้ยควาย
ไอ้เฮียลำกับปากหลามยากว่ะ ยิ่งเรียนอยู่นอน